มาได้เลยพี่
แป๊บนึง
ผมเจอละ
เดี๋ยวพี่ไป
มันเจาะหน้าประตู น่าจะมีสองตัว
ไม่ทันแน่เลย
ทัน
โอ้บั๊กอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย มันมีรถด้วยปะเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ได้ยินเสียงอะไรแท็ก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 ไม่รู้อะ
พี่วิ่งไปเลยดีกว่างั้น นี่แหละเบื่อตรงนี้แหละ
ใช่ใช่มีรถมีรถ
แม่งมาเจอตอนพี่ของเต็มอีกอะ
ปัญหาเลย
ไม่ใช่อะไรนะมันวิ่ง <laughs> วิ่งช้ากว่าจะไปถึงอะ
จริง เชื่อมันมีรถ
แฟกมันก็ไม่ได้
แท็กเตอร์ด้วยมั้ง เอาแล้วพี่
รู้เชิง
ผมผมกำลังวิ่งอ้อมไปด้านหลังแฟกมันจะมีกำแพงแตกอยู่
สงสัยต้องทิ้งปืนหาที่ทิ้งปืนก่อน
ผมอุตส่าห์ไม่ใส่เกราะมาเนี่ย
วิ่งแทบไม่ขยับเลยอะ เฮ้ย คนเปล่าวะเมื่อกี้
เป็นไปได้สูง
โอ้โหใช่ปะวะ
โห มันรถแท็กเตอร์รถแท็กเตอร์ ได้ยินเสียงแบบนี้รถแท็กเตอร์ชัวร์
แล้วมาเจอคนตอน เหนื่อยบักบักอีกโอ้โห คนแน่เลยวะแม่งวาร์ปแบบนั้นเมื่อกี้
ๆไอ้เชี่ยรถแท็กเตอร์
พี่เอาของไว้
กี่คนวะน่ะ
มันหนีอ่ะมันหนีปะ
มันขับออกมันขับขับออกคนหนึ่ง มันยังไม่เห็นผม
แป๊บนึงพี่ทิ้งของไว้ก่อน เฮ้ย มันเห็นพี่แล้วนี่หว่า
ไอ้เชี่ยเซิร์ฟวาร์ป
อุ้ย ไป โอ้ยแล้วนี่แหละน่าเบื่อจริงมาเจอตอนนี้
ไอ้เชี่ยมันไม่ตายวะ
เอาของ
เกลียดเซิร์ฟวาร์ปว่ะ
เกลียดทุกอย่างเลยตอนเนี้ย มาเจอคนตอนจังหวะแบบ
ตายดิเหี้ยฮัลโหล ยิงเราทำไมฮัลโหล มันจะเสียงผู้หญิงมาหลอกล่อกู ไอ้เหี้ย
โอ้โหจบเลย มันตามหาพี่เว้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยผมตาย ไอ้เหี้ยมันเซิร์ฟวาร์ปอะ
เอาแล้วพี่หยิบปืนมาผิดกระบอก โอ้โหปืนอยู่ไหนวะปืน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 
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันวาร์ปอะพี่
อย่างซวยเลยหยิบปืนมาผิดกระบอก
เซิร์ฟมันว้าวอ่ะโหเจ๊งเลย
เมื่อกี้เห็นข้างล่าง
ผมว่าว่าจะกลับไปดูของที่แฟกซ์หน่อยเผื่อยังมีพวกหลงเหลือ
สรุปมันมันเข้าบ้านอยู่เหรอตอนเนี้ย
เห็นเข้าบ้านไปสามแล้วพี่น่าจะมีทั้งหมดสี่ไม่ก็ห้า
เดี๋ยวก็น่าจะออกมาแล้ว
ถ้าจะไปยิงเดี๋ยวรอมันไปแอร์เลยผมดูทรงแล้วแม่งน่าจะไปแอร์อะ
อืม เสียดายว่าถ้าเรางัดเก่งๆนี่ <laughs> งัดรถแม่งเลย
<laughs> ยิงเพื่อนเราทำไม
แต่พวกแอร์คือพวกไหนว่ามันสามตัวเหมือนกันวะแล้วชุดชุดเต็มด้วยนะเมื่อกี้แต่พี่เก็บอะไรไม่ได้เลย
คนละพวกกันนะพี่
ของพี่แน่นอยู่แล้วอ่ะ
ชื่อไม่คุ้นอ่ะ
มันเอาปืนอะไรยิงพี่วะรอบแรกตระกูลคนเบานี่แหละแต่ไม่รู้ปืนอะไรฟังไม่ออก เอ้ยโอ้โหแล้วพี่มาเจอคนพอดีอีก
อยู่ไหนพี่
ใกล้แคมป์เราเลยใกล้แคมป์เราเลย
ใกล้แคมป์เลยเหรอเดี๋ยวผมไปหาพวกนั้นเปล่าวะ
แต่พี่แม็กมันเหลือแค่หกนัดว่ะแต่ตายนะถ้าหกนัดเนี่ยโดนอ่ะ
ถ้าคมก็เรียบก็ก็ไหวอยู่อะพี่เดี๋ยวผมวิ่งไปซับผมถือหน้าไม้ไปซับอุ๊ย frame rate ตกอะไรตอนนี้วะ
อยู่ล่างแคมป์เราเลยอยู่เนินข้างล่างเราเลยอ่ะ แถวเตียงพี่อ่ะ
frame ผมตกว่ะชิบหายละเชี่ยเกมมามากากอะไรตอนนี้วะเนี่ยเฮ้ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วสองคนสองคนสองคน
สองเหรอ
สองสองสอง
เออว่ะ ตัวเต็มปะ
ปืนพกปืนพกกับเกาะ ตายหนึ่ง
เองกับหน้าไม้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ผ่านหม่อง sniper
อ่าหลอนแล้วนะมันหลอนแล้วนะ
หลอนแล้วหลอนแล้วหลอนแล้ว ตายสองจบ
<laughs> เองเอาเอาหน้าไม้ลูกอะไรยิงมันวะ
ลูกหินพี่ลูกหินยิงทะลุเกาะเลย
ใช่เหรอลูก
เออ ผ่านหม่อง
<laughs> แสดงว่าลูกเหล็กก็ตายงั้นอ่ะ
ตายหมดเลยพี่นี่เป็นไงล่ะพวกมึงเจอพานหม่องพานหม่องผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในป่าลึก
เออสวย <laughs>
<laughs> เขาจะสังหารศัตรูด้วยความไวแม่นยำ
เดี๋ยวพี่กินข้าวแป๊บนึง
ไอ โอเคไอพวกที่พี่
ห้านาที
ไอพวกที่พี่อยู่นั้นพวกที่พี่เก็บของเหรอ
ไม่ <laughs> พี่ดิดดิดเข้าพุ่ม ไอของมันอยู่ตรงรถตรงรถที่ทางเข้ามันจะมีรถรถโง่ๆอยู่เห็นปะที่จอดอยู่ข้างทางอะรถที่มันพังอะ
อ๋อ อ่าอ่าโอเคพี่
เออมันมีอยู่คันเดียวในในนั้น แต่พี่วางแท็บไว้แล้ว <laughs> ไม่ต้องเข้าไปนะ
โอเคโอเค
รอฟังเสียงเดียวอะ
เหมือนจะมีตัววิ่งอยู่ข้างในพี่ <laughs> เหี้ยเอ้ยชีวิตมึงเนาะ โคตรสุดเลย ผ่านทางผมเลยนะ คือ
วาร์ปไปไหนวะ
what the fuck ตอนนี้คือหายไปแล้ว มันอาจจะรอออกมาเป็นกลุ่มใหญ่ๆตอนเช้าก็ได้
ไปไหนวะ
เฮ้ยมันวิ่งออกมา มันอยู่ด้านนอกด้านนอกมันออกมาแล้วพี่ ฝั่งด้านหน้าเราเลย
แป๊บนึงพี่กดแท็บไม่ได้วะ
ไอ้เชี่ยมันเอาตัวเปล่าออกมาวิ่งเช็คปะเนี่ย
เอ้ยเอากดชิปไม่ได้
โหออกมาสามตัวออกมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอาพี่บั๊กอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเออ
มันออกมาเช็คเลยพี่ เฮียเซิร์ฟ warp จัด
อ๋อเฮ้ยพี่เห็นละ
ไอ้เฮียเซิร์ฟ warp จัดผมยิงเข้าตัวไป
เอาตัวเปล่ามา
ไม่ไม่มีสามตัวพี่ ยิงยิงมาเลยก็ได้ยิงมาเลยก็ได้ โอ้โห
ไม่มันมันเห็นเองป่ะน่ะ
เห็นพี่เห็น
เออพี่พี่เข้าหลังให้
ไอ้เหี้ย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 โอ้โห กูตายสัตว์เอ้ย
พี่ฉี่เพิ่งเสร็จ
เซิร์ฟดีเซิร์ฟดี
โหต้องต้องรีบเก็บพวกนี้แล้วก็อุ้ยเอ้าเอ้ยโอ้โห
อะไรพี่โดนอะไร
มันยังเหลืออีกหนึ่งมันยังเหลืออีกหนึ่งตรงพี่เลยตรงศพพี่เลย
เชยแล้วมันมองยากด้วย
มันในนี่มันสลบมันน่าจะใกล้ตายแล้วมันน่าจะสลบแล้วมันฟื้นขึ้นมามั้งเอ้ยไม่น่าไปหยิบเอา
ไอ้เหี้ยมัน warp มัน warp ไอ้เหี้ย
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน warp มัน warp
ถ้าไม่ได้ก็อย่าตายอ่ะแค่นั้นพอพี่จะเกิดแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยืนมองหน้าผม warp ยืนมองหน้าผมอีกแล้ว
เองเองวิ่งหนี
ไอ้ตอนนี้เซิร์ฟค้าง
วิ่งวิ่งหนีไปก่อนก็ได้ล่อให้มันพาวงอ่ะย้ายมันเก็บของเราก่อนให้พี่ได้ได้เก็บปืนอะไรสักอย่างก่อน
โอเคโอเค
รอให้มันพะวงไว้บ้านมันก็ใกล้บ้านเราก็ใกล้ไม่เป็นไรเราฝั่งไปแล้วเราเสียแค่ชุดที่ไอ้เนี่ยมันรู้ไงว่าเตียงเราอยู่นี่
มันรู้แล้วอะ
มันเห็นเตียงเราแล้วเราต้องเปลี่ยนเตียงแล้วตอนนี้
อันตรายสุดๆอะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ตายไหนวะ
มันวิ่งหาอยู่มันวิ่งหาผมอยู่
เมทาบอลิซึมอุ้ยโอ้โหเอ้ยขาพี่หักร้อย
เชี่ยขามันก็หักไอ้เหี้ยแต่กระสุนผมไม่มีแล้ว
เออสวยให้มันขาหักไว้งั้นแหละ
มันยังไม่รู้จัก I am Sub Zero วิ่งต่อยแม่งเลยสัตว์
มีมีดมีอะไรไหมพวกแม่งตีแม่งเลย
อืม อืมกูเตะ กูเตะไอสัตว์กูเตะมันลูกเลยเฮียอืมอืมมึงจะยิงกูเหรออืมอืมอืมไอสัตว์รู้จัก Sub Zero ไหมไอ้เฮียอืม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 
โดนไปขนาดนั้นยังไม่ตายเหรอ
พี่มันจะมา มันมันไม่ตายพี่อุ้ยมันพยายามยิงผมเพื่อนมันเฮ้ยลุงมันน็อกมันน็อกมันน็อกไอ้เฮียเพื่อนมันมาเพื่อนมา
โอ้โหแล้วมาถูกจังหวะอีก
อุ้ยไอ้เฮียกระสุนมันหมดไอสัตว์เอ้ย เออ I am Sub Zero ไอ้เหี้ย หืม
ตายไหม
มาอีกตัวหนึ่งแล้วพี่มาอีกตัวหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยมันวิ่งต่อยผมมันวิ่งต่อยผม อืม I am Sub Zero ไอ้สัตว์
ไม่รีบ ไม่ฟื้นรีบฟื้น
อืม
ยังไม่ฟื้นเลยว่ะ
อืม I am Sub Zero ควย
มันว่ะสงครามสงครามแย่งไอ้นี่
ยังบาด
แย่งอาณาเขต
<laughs>
สงครามแย่งอาณาเขต
เฮ้ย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 
อ๋อพี่มาแล้วเดี๋ยวต้องหาปืนก่อน
มันเอามันปืนมามันปืนมา เฮ้ยตัวแม่งว้าวว่ะ พี่กระสุนค้างไอสัตว์เอ้ยเฮียแล้ว กระสุนค้างไอ้เฮียกระสุนขัดลำ ไอ้เฮียเอ้ยเฮียเลยเฮ้ยเอ้ยเฮียมันอยู่ข้างข้างกูเฮียผีดีกว่าไม่ใช่คน
เฮ้ย
พี่ตัวนึงมันเจ็บตัวนึงมันเจ็บมันมันมันอยู่ข้างผมเลยข้างผมเลย
เอาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้พี่เห็น
นี่ในฝั่งฝั่งนี้ด้านหน้าด้านหน้าเลยเดี๋ยวผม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  double feet ผม double feet ต้องซ่อมก่อน โอเค
เฮ้ยเมื่อกี้มันวิ่งลงไปทางเองแล้วมันไปไหนวะ
นั่นดิ ไอสัตว์กูเตะขี้แตกเลยนะมึงอย่านะ กระสุนหมดปะวะ เหลือเก้านัดเหลือเก้านัด นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เฮียแม่ง ยู เอ็ม พี ดีดอ่ะมันดีดเกินอ่ะ โอ้สามตัววิ่งว่าเป็นวิ่งว่อนเลยพี่ <laughs> เสือศพก่อน สองตัวนะตรงนั้น
เอาไปไหนวะเพราะ
เสือศพเสือศพแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่กับพวกมึงละ
ไอ้เอา โอ้โห มันติดไออยู่ในลำกล้องพอดีตายไปหนึ่ง เอ็ม สิบหก ตาย
เชี่ยเอ้ยผม
ลูกแม่งชักชักพอดีแล้ว
กระสุนผมหมดกระสุนผมหมดกระสุนผมหมดผม Sub Zero <laughs> ผมต้องถอยผมต้องถอยก่อนผม Sub Zero ไม่ไหว
แม่งชักพอดีเลยไปถึงอย่างเหี้ยเลย เฮ้ย เอาวับ เอาตายพร้อมพี่อีก <laughs> ยู เอ็ม พี ตายพร้อมพี่อีก
โอเคพี่โอเค เยี่ยมใครมันยิงอะไรวะน่ะ
อย่างวับเลยสอง
วาร์ปสัตว์อะ เชี่ยวาร์ปเกิน
เอ็งกลับมาแล้วเหรอ
<laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้ว I am return ละ เฮ้ยมันวาร์ปมันหายเฮ้ย
มึงจะเก็บลูกซองกูไม่ได้นะกูขอร้อง
Sub Zero เอื้อผมแตกอ่า Sub Zero แตกแมงวาร์ปเอื้อ
เอ อ
<laughs> ผมแตก Sub Zero แตก
เราต้องวิ่งเข้าไปฟาร์มรถใหม่ ในแอร์แล้วล่ะ
ใช่ at home ก่อนไม่ไหวละ I am Sub Zero เฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันดักเกิดผมไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่เหรอ
เออมันดักเตียงเราพี่ไอ้เหี้ยหนึ่งวิ่งกระเพกกระเพกอะ
เฮ้ยพี่เกิดใกล้ๆ airport เลย
โอเคโอเคผมอยู่หมู่บ้านน้ำแผดห้าเลย
ว่านั่นเลยท่าโอ้ไปเกิดกลางเลยนี่หว่าพี่เกิด airport เลยเอาง่าย
โห ผมไฮตัว ยู เอ็ม พี อ่ะผมต่อยเตะขี้แตกเลยอะ
ๆ
<laughs> I am Sub Zero
แม่งเอาเอายูเอายูเอ ยู เอ็ม พี มาโดนพี่เอาลูกซองเป่าตายโดนเอาโดนเอเอาเอเคมาโดนพี่เอาปืนพกยิงตายแต่แม่งตายคู่ตลอดอย่างเซ็ง
อืม ผมโทษเซิร์ฟครับผมโทษเซิร์ฟ
อืม เออแม่งเฮียเกิน fame point จากหกร้อยเหลือสี่ร้อยละ
ผมจากสองสองร้อยยี่สิบสองอ่ะเหลือร้อยเดียว
<laughs>
<laughs> โคตรจนนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรค่อยค่อยดักมันในแอร์ดีกว่า
เราคุมแอร์ได้ทุกอย่างก็เป็นของเรา
เดี๋ยวต้องทำเตียงใหม่ฝั่งนี้ละ ฝั่งนู้นเดี๋ยวมันก็คงทำลายทิ้งแหละพี่ว่า
อืมมันทำแน่ ขอแค่มันไม่รู้ว่ามีกล่องก็พอ เดี๋ยวหา
กล่อง กล่องกล่องกล่อง ถือสไนนี่แม่งเคลี้ยงทิ้งเลยตอนเนี้ย <laughs> วาร์ปขนาดนี้
<laughs> ไม่เหมาะจริงๆอ่ะ
เรายังจะได้เจอกันอีกนาน
ใช่แล้ว ถ้าเซิร์ฟดีก็น่าใช้อยู่แต่นี่แม่ง
แต่เท่าทุนอะเมื่อกี้เอาของมันมาเล่นทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่
เผื่อได้กำไรเราด้วยมันนะ กำไรนิดหน่อยอะ
ฝังดินเรียบร้อยผมอะ เดี๋ยวต้องหาช่วงกลางวันมาผมจะต้องกลางวันมาต้องต้องต้องมาย้ายกล่องละ
ทีแรกนึกว่ามันสองตัวเพิ่มมาเป็นสามเพิ่มมาเป็นสี่เพิ่มมาเป็นห้า
สี่ สักพักแม่งวิ่งกันมาไม่หยุดเลย
แม่ง มากันเต็มเลยเวน
<laughs> นี่มันคลื่นฝูงชน
ห้าตัวครับห้าตัว ไอแอมโจลาดกูตลอด
<laughs>